สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนวันนี้เราก็จะมากินนะครับบะหมี่ป๊อกป๊อกนะครับอยู่ในซอย
อันนี้อันนี้เท่าไหร่อ่ะ สามก้อนเลยเหรอ ครับ อ๋อ โอ้
โกสุมร่วมใจหนึ่งนะครับ นี่ก็เป็น
นี่ครับก๋วยเตี๋ยว
นี่ครับรถ ก๋วยเตี๋ยวของคุณน้าเขานะครับ นี่เลย
อันนี้คือแถวไหนโกสุม
นี่ครับอยู่ซอยโกสุมร่วมใจหนึ่งนะครับ นี่ก็จะมีเครื่องปรุงนะครับ กับซีอิ๊วดำมี น้ำหมูแดงนะครับ มีกากเจียวนี่ครับพริกเผาสูตรเด็ดของลุงเขานะครับ
มีพริกเผา อยู่ในโกสุมร่วมใจหนึ่งครับนี่ก็นี่หมูแดงนะหมูแดง
ของน้าเขานะครับ ก็มีนะครับ มีเกี๊ยว นี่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 คือน้ำหมูแดง <coughs> นะครับ ก็ รสชาตินั้นแหมน้ำซุปนี่ ทีเด็ดเลยครับ น้ำซุปหอมนะครับ ส่วนเรื่องเส้นเรื่องอะไรนั้นก็ ไม่เป็นรองแน่นอนนะครับสำหรับป๊อกป๊อก แล้วผมก็เนี่ยครับ พอดีว่าลืมถ่ายนะครับนี่ครับนี่คือสีของน้ำซุปนะครับ เจ้าเมื่อกี้นี้นะครับ หอมหวานเลยทีเดียวนะครับ น้ำซุป นี่ครับ แล้วก็
เผ็ดแน่
มันจะหมดแล้วครับนี่ครับ เป็นพวก ลูกชิ้น ลูกชิ้นปลานะครับ แล้วก็หมูแดงนี่ครับ ผมก็ทำการกำจัดมันไปหมดแล้วครับ โอเคครับยังไงก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะครับผมเพื่อนๆทุกคน ขอบคุณมากครับ